สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งทิวา จันเอียด วันนี้ได้ทำการสรุปเนื้อหาบทเรียนในบทที่ ห้า เรื่อง การดึงข้อมูลและการค้นหาเว็บค่ะ โดยสรุปได้ สอง หัวข้อหลักๆ คือ โครงสร้างข้อมูลการจัดเก็บ Dictionary และรูปแบบในการค้นหาค่ะ เรามาดูในส่วนของโครงสร้างข้อมูลการจัดเก็บ Dictionary นะคะ โดยโครงสร้างข้อมูลการจัดเก็บ Dictionary จะมีอยู่ด้วยกัน สอง รูปแบบ คือ Hash Table และ Tree ค่ะ ค่ะ ในส่วนของ Hash Table นะคะ โดย Hash Table นะคะ จะแบ่งข้อมูลออกเป็น สาม ส่วน คือส่วนที่ หนึ่ง จะบอกลำดับนะคะ ส่วนที่ สอง จะบอกตำแหน่งค่ะ และส่วนที่ สาม จะบอก Index ค่ะ ค่ะ ในส่วนของ Tree นะคะ โดย Tree นะคะ จะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบ คือ Binary Tree และ B Tree ค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของ Binary Tree นะคะ Binary Tree จะประกอบด้วย สอง โหนดนะคะ คือโหนดตัวที่ หนึ่ง จะอยู่บนสุดเรียกว่า root node ค่ะ โหนดตัวที่ สอง นะคะ จะเรียกว่า if node ซึ่ง if node นะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน สอง ด้าน คือด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ซึ่งถ้าตัวใดมีค่าน้อยกว่า root node นะคะ จะอยู่ฝั่งด้านซ้าย ถ้าตัวใดมีค่ามากกว่า root node จะอยู่ฝั่งด้านขวาค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็น B Tree ค่ะ ตำแหน่งสูงสุดนะคะ ก็จะเรียกว่า root node นะคะ ตำแหน่งอยู่ด้านล่างลงมานะคะ ซ้ายขวาเรียกว่า if node ค่ะ ซึ่ง B Tree นะคะจำนวนข้อมูลในแต่ละแถวนะคะ มีได้สูงสุดไม่เกิน สี่ ตัวค่ะ โดยจะเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะคะ เมื่อข้อมูลในแต่ละชุดหรือแถวนั้นมี ห้า ตัวนะคะ ให้เรียงจากน้อยไปหามาก จากนั้นดีดตัวตรงกลางขึ้นบนเพื่อเป็น root node ตัวใหม่ค่ะ ค่ะ ในส่วนของหัวข้อที่ สอง นะคะ รูปแบบในการค้นหาค่ะ ค่ะ โดยรูปแบบในการค้นหานะคะ มีอยู่ด้วยกัน สาม รูปแบบหลักๆ ค่ะ คือ Wildcard Query Spelling Collection และ Soundex ค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของ Wildcard Query ก่อนเลยนะคะ ค่ะ ในการค้นหาแบบ Wildcard นะคะ เช่น มันดอกจันนะคะ คือเอาคำขึ้นต้นด้วยมันนะคะ ส่วนดอกจันมันนะคะ จะเอาคำที่ลงท้ายด้วยมันนั่นเองค่ะ ส่วนกรณีดอกจันอยู่ตรงกลางนะคะ เช่น โปร ดอกจันเซนนะคะ คือจะเอาคำที่โปรอยู่ข้างหน้า เซนอยู่ข้างหลังนะคะ ในกรณีหรืออีกกรณีนะคะ เอาคำที่โปรอยู่ข้างหน้าเพียงอย่างเดียว หรือคำว่าเซนอยู่ข้างหลังเพียงอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นการค้นหาแบบ Spelling Correction ค่ะ ค่ะ ในส่วนของการค้นหาแบบ Spelling Correction นะคะ โดยจะมีข้อมูลมาให้ สอง ชุดนะคะ คือชุดแนวตั้งและชุดแนวนอนค่ะ โดยในการคำนวณคิดค่าตรงนี้นะคะ เราจะเอาค่าข้างบนนะคะ บวกหนึ่ง ค่าด้านซ้ายบวกหนึ่ง และค่าทะแยงนะคะจะบวกหนึ่ง ในกรณีที่บนซ้ายไม่เท่ากัน และจะบวกศูนย์ในกรณีที่บนซ้ายมีค่าเท่ากันนั่นเองค่ะ โดยเราจะคิดหมดทุกช่องนะคะ โดยจะเอาคำตอบเพียงช่องเดียวคือช่องสุดท้ายนั่นเองค่ะ ค่ะ และรูปแบบในการค้นหาแบบ Soundex นะคะ ค่ะ โดยลักษณะของ Soundex นะคะ คือการเอาคำมาแทนค่าเป็นตัวเลขนะคะ โดยเราจะยกตัวอย่างคำว่าอัลกอริทึมค่ะ การแทนค่านะคะ ตำแหน่งเลขนะคะ จะแทนค่าเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เสมอนะคะ ตำแหน่งถัดไปก็จะแทนค่าเป็นตัวเลขค่ะ โดยคำว่าอัลกอริทึมนะคะ เมื่อแทนค่าแล้วก็จะได้เป็น เอ สี่ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า นะคะ เมื่อเราแทนค่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการตัดเลขศูนย์ออกค่ะ ก็จะได้เป็น เอ สี่ สอง หก สาม ห้า นะคะ โดยในการตอบนะคะ เราจะใช้เพียงแค่สี่ตำแหน่งค่ะ เราก็ตัดเลขสามกับเลขห้าออกนะคะ เราก็จะตอบแค่ เอ สี่ สอง หก นะคะ โดยในกรณีที่แทนค่าแล้วนะคะ ได้เป็น เอ หก ศูนย์ ศูนย์ นะคะ เมื่อเราทำการตัดศูนย์นะคะ ก็จะเหลือแค่ A และ หก นะคะ เหลือแค่สองตำแหน่ง ไม่ครบสี่ตำแหน่งนะคะ ให้เราทำการเพิ่มศูนย์เพื่อให้ครบสี่ตำแหน่งค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หนูก็จบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ